กองบังคับการปราบปราม ร่วมกันจับกุมนายเกรียงไกร อายุ สามสิบแปด ปี ในฐานความผิดพยายามฆ่าผู้อื่น หลบหนีไม่มารับโทษตามคำพิพากษาศาลฎีกา โดยจับกุมได้ที่ลานจอดรถโรงแรมในพื้นที่ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้ต้องหาพร้อมพวกอีกหนึ่งคน ร่วมกันใช้อาวุธปืนพกสั้น ยิงคู่อริได้รับบาดเจ็บสาหัส สาเหตุจากการติดพันผู้หญิงคนเดียวกัน โดยต่อมาได้มีการออกหมายจับและติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อต่อสู้คดีจนถึงศาลฎีกา ต่อมาช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ต้องหาได้หลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษาศาลฎีกา ซึ่งศาลมีคำพิพากษาจำคุก ยี่สิบสอง ปี สอง เดือน ยี่สิบ วัน เป็นเหตุให้ศาลออกหมายประกาศสืบจับผู้ต้องหาอีกครั้ง เพื่อนำตัวมารับโทษตามคำพิพากษาศาลฎีกา ภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้ทำการสืบสวน จนทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดกระบี่ จึงวางแผนเข้าทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้ สอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา โดยยอมรับว่าได้ร่วมกับเพื่อนทำร้ายร่างกายผู้เสียหายด้วยการชกต่อยและตีด้วยขวด หลังเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นได้แยกย้ายกันไป แต่ผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ ผู้เสียหายถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งการกระทำดังกล่าว ไม่ได้เป็นการกระทำของตนกับเพื่อน หลังถูกจับกุมตัวดำเนินคดีได้ต่อสู้จนถึงชั้นศาลอุทธรณ์ ซึ่งศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายกฟ้อง แต่ตัวผู้ต้องหาไม่ทราบว่าฝ่ายโจทยื่นศาลฎีกา จึงไม่ได้ไปฟังคำพิพากษาดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป